louisvuitton จากคนไร้บ้านสู่เจ้าของแบรนด์ที่มีมูลค่าอันดับหนึ่งของโลกเขาทำได้ยังไง ไปฟังกันครับ louisvuitton เนี่ยนะครับเกิดจากลูกชาวนาจนๆครับ แม่ของเขาเนี่ยตายตั้งแต่เขายังเด็กส่วนพ่อของเขาเนี่ยก็ไปแต่งงานใหม่ครับ แถมเขายังโดนแม่เลี้ยงใจร้ายปฏิบัติกับเขาเนี่ยนะครับเลวร้ายมากถึงขนาดที่ทำให้เขาเนี่ยต้องกลายเป็นคนไร้บ้าน ต้องไปขอข้าวชาวบ้านเขากิน แล้วก็ของานชาวบ้านเขาทำไปวันๆฟังดูแล้วไม่น่าจะประสบความสำเร็จได้เลยใช่ไหมครับ จนวันหนึ่งครับเขาก็ได้มีโอกาสเข้าไปทำงานให้กับช่างหีบเก็บของนะครับที่มีชื่อเสียงในกรุงปารีสครับและด้วยความที่เขาเป็นคนเร่ร่อนเนี่ยนะครับมันเลยทำให้เขาเนี่ยโดนกดค่าแรง แถมยังต้องทำงานหนักกว่าคนอื่นอีกครับแต่แทนที่เขาจะมองว่ามันเป็นเรื่องแย่เนี่ยนะครับเขากลับทำมันด้วยความตั้งใจ โดยหารู้ไม่ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปตลอดกาลครับ ด้วยความที่ louisvuitton เนี่ยนะครับไม่ใช่คนที่ทำงานไปวันๆนะครับแต่เขาเนี่ยเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานครับเขาเนี่ยคอยสังเกตแล้วก็ศึกษานะครับว่าช่างคนอื่นเนี่ยเขามีวิธีการทำหีบยังไงบ้าง มีเทคนิคยังไงบ้าง และด้วยความที่เขาเนี่ยต้องทำงานหนักกว่าคนอื่นอยู่แล้วเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ฝีมือของเขาเนี่ยพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยครับซึ่งหลังจากที่ทำได้อยู่สักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เขารู้สึกว่าหีบในสมัยนั้นน่ะมันช่างถูกออกแบบมาได้ห่วยแตกมากเลยครับและเขาเองเนี่ยนะครับก็รู้แล้วครับว่าหีบที่ถูกต้องมันควรจะเป็นยังไงครับเขาจึงได้ใช้เงินทั้งหมดที่เขามีเนี่ยนะครับออกมาเปิดร้านของตัวเองครับโดยกลยุทธ์แรกของ louisvuitton เนี่ยนะครับคือเขารู้ครับว่าถ้าเขาจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้เขาต้องมีสินค้าที่ล้ำกว่าใครในยุคนั้นครับโดยย้อนกลับไปในยุคนั้นเนี่ยคนเขาเดินทางกันด้วยรถม้าครับหีบในยุคนั้นเนี่ยมันก็เลยพังง่ายมากครับเพราะว่ารถม้าเนี่ยมันถูกกระแทกตลอดครับเขาก็เลยมองว่าก็ในเมื่อหีบไม้มันอ่อนแอพังง่ายเนี่ยนะครับทำไมไม่เอาเหล็กมาใช้ประกอบที่ขอบหีบเพื่อเสริมความแข็งแรงแล้วเปลี่ยนวัสดุจากไม้เนี่ยเป็นผ้าแคนวาสเพื่อลดน้ำหนักของมันลงแทนครับเขาใส่ใจในรายละเอียดในทุก detail ในการออกแบบกล่องของเขาเลยนะครับโดยเขาเนี่ยได้แบ่งช่องในหีบของเขาเลยครับว่าช่องไหนเนี่ยเอาไว้ใส่เสื้อผ้าช่องไหนเนี่ยเอาไว้ใส่เครื่องประดับทำให้มันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยหาของง่ายตอนเปิดและที่ล้ำที่สุดในการออกแบบในยุคนั้นเลยนะครับก็คือเขาได้ไปเห็นครับว่าหีบในสมัยนั้นเนี่ยล้วนเป็นฝาโค้งทั้งหมดเลยครับเพราะว่าหีบในสมัยนั้นเนี่ยมันต้องป้องกันเวลาฝนตกไม่ให้น้ำเข้าครับแต่ว่าเนื่องจากผ้าแคนวาสของเขาเนี่ยนะครับมันสามารถกันน้ำได้ครับเขาก็เลยคิดว่าทำไมไม่ออกแบบให้ฝาเนี่ยมันเป็นฝาแบนครับเพื่อที่จะสามารถวางซ้อนต่อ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 กันได้ทำให้เวลาขนเนี่ยสามารถขนได้หลายใบมากเลยโดยใช้รถม้าแค่คันเดียวครับอาจจะฟังดูเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับสมัยนี้นะครับแต่บอกเลยว่ามันคือสุดยอดนวัตกรรมที่ปฏิวัติการขนส่งครั้งใหญ่แห่งยุคสมัยนั้นเลยทีเดียวครับและนอกเหนือจากสินค้าสุดล้ำแล้วเนี่ยนะครับ louisvuitton ครับเขายังมีสุดยอดการตลาดที่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกเลยครับเพราะว่าเขาเนี่ยนะครับสังเกตครับว่าผู้คนเนี่ยเวลาเดินทางเนี่ยนะครับก็จะโดนมิจฉาชีพเนี่ยขโมยของอยู่เสมอครับเขาจึงออกแบบตัวล็อกแบบพิเศษขึ้นมาแล้วก็ติดตั้งไว้กับตัวหีบครับแล้วหลังจากนั้นครับเขาก็ใช้หนังสือพิมพ์ครับประกาศท้าไปถึงนักมายากลที่ดังที่สุดในโลกว่า ใครก็ตามนะครับที่สามารถสะเดาะกลอน และปลดล็อกหีบของ LOUIS VUITTON ได้เนี่ยให้มาเอาเงินรางวัลไปเลยครับ ซึ่งหลังจากที่นักมายากลชื่อดังเนี่ยได้มาเห็นหีบกล่องของ LOUIS VUITTON เนี่ยนะครับเขาก็ถึงกับท้อแล้วก็ถอนตัวไปเลยครับ ซึ่งเรื่องราวการท้าทายครั้งนี้เนี่ยนะครับมันก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับ LOUIS VUITTON เป็นอย่างมากเลยครับ จนทำให้คนยุคนั้นเนี่ยนะครับเปลี่ยนมาใช้กระเป๋าเป็นของ LOUIS VUITTON กันหมดเลยครับ แล้วนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของตำนานของ LOUIS VUITTON ที่สร้างชื่อเสียง และขยายผลิตภัณฑ์สินค้าอื่นๆ จนกลายมาเป็นแบรนด์หรูที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกครับ